โอเค part สุดท้ายนะครับก็ ห้องลูกสาวนะครับ ไปลุยเลยดีกว่า เราได้รับบทเป็นโซอี้เนาะก็เคนซี่จาวิกก็ได้จบลงแล้วนะก็ไปตายห้อง Happy Birthday โอเค มาเรามาเล่นอีกเทปหนึ่งที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยในก่อนในเรื่องนะครับ ได้รู้แล้ว อ่ะ มา โอ้ข่าวเลย
In today's top news, record-breaking rainfall from this week's hurricane looking to come to a close tomorrow morning as the storm moves on.
ที่อเมริกา
Out in the Gulf, reports of a missing ship have rescue crews combing the coast. We'll have the details on that search shortly. But first, record rain over the past few days has left many residents in some of the parishes
เฮ้ยน้ำท่วม เมืองไหนเนี่ย คิดว่าไม่น่าใช่ลอสซันโตสนะ
knee-deep in floodwaters.
โอ้น้ำ
On radar, we can see the system moving along to the northeast,
พายุ เข้า หลุยเซียนา
losing strength as it goes. And by tomorrow morning, we should be home free and out of the
Any news on the damage from
มีข่าว
rain
the storm?
เรื่องพายุเข้าไหม
here in
เสียหายอ๋อพูดผิดเดียว
They haven't said.
เขาไม่ได้บอกเลย โอเค มาก็เลตเปิดประตูหน่อยอาจารย์อีกคนหนึ่งแล้ว
I'm coming.
ฉันกำลังไป อะไรวะ มีคนมาเหรอ ว้าว
Oh.
อุ้ย ยัง เด็กอยู่เลย
Oh, she's so young.
นั่นสินะเขากำลังอยู่สงสาร
Yeah, how's our other guest?
จังเลย
Sleeping, poor thing.
Well, I say let him.
ปล่อยไปเถอะ
He'll be okay here for a few days, at least while till we can get him into town.
ให้เขาอยู่ใน ห้องสัก 2-3 วัน อย่างน้อยก็
Zoe, go get some
โซอี้พาไปเอา เสื้อผ้าให้น้องมาใส่หน่อย
fresh clothes from the laundry room, okay?
ห้องซักรีดน่ะ
Oh,
โอ้
looks like there's some sort of oil spill or something.
ดูเหมือน ว่าจะมีน้ำมันหกด้วยนะ
Let's get this poor girl some fresh clothes and into a warm bed.
หาผ้าใหม่ๆให้น้องกับเตียงอุ่นดีกว่า
We'll put her in
Hmm.
เอาไปนอนห้อง
Lucas's old room.
Oh, come on, can't you put her somewhere else?
โอ้ไม่เอาหน้าเอาห้องอื่นไม่ได้เหรอเงียบเถอะนะลูคัส
Oh, Lucas, you just hush. You long outgrown this room.
เออลูคัส
Always wanted to run a bed and breakfast.
ฉันอยากเปิดโรงแรมเล็กมานานแล้ว
You got your big break, didn't you?
ได้พักแล้วใช่ไหม
Get her to bed.
พาเด็กไป นอนซะเดี๋ยวฉันจะทำซุปให้
I'll put some soup on. Ugh. Good night for soup, don't you think?
โอเค คืนนี้เหมาะกับทำ ซุปเลยว่าไหมเติบหน่อยลูคัส
Lucas.
เออไม่รู้จะเล่นเกม โอเคไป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 ปฏิทินล่ะ26 ตุลาวันครบรอบโอเค
There's a change of clothes in the laundry room, dear.
มีเสื้อผ้า เปลี่ยนในห้องซักรีดนะ อุ้ย รายการช้อปปิ้งไข่4เบคอน2นมผงซักฟอกอ๋อโอเค โอ้บ้านดูอุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ยบ้านยังดูไม่ลงไม่เละนะครับ ห้องซักรีดนี่ปะน่าใช่นะ สิ่งที่ต้องทำคือซ่อมตอกอัดไม้โทรเรียกช่างกระจกที่หลังถามโซอี้เรื่องนี้อ่ะทำไมต้องถามโซอี้ด้วย มีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับ เสื้อผ้าใหม่อ่ะก็ลุยเลย เอ้ยโอเค ดิ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่อง หลังจาก3 ปีก่อนก่อนที่ จะพานำสู่เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค บ้านดูกินดีมีสุขนะครับก็ เดี๋ยวได้รู้กัน ในฟูเทนนี้ ซึ่งก็ ไม่พูดดีกว่านะครับโอเคไปดู
Go on, take that girl some clean clothes.
หาเสื้อผ้าให้ สะอาดให้เด็กหน่อยนะ ต้มอะไรเนี่ย จานล้างป้าครับถอยนะครับผมจะไปครับ โอเค ไอ้ลูคัสนั่งเล่นเกมอ่ะปล่อยมาไป โซเชียลมีเดีย เราขึ้นไปชั้นบนเลยดีกว่า นะครับ ห้องไหนนะผมก็ลืมแล้วเพราะว่าไม่เล่นคือไม่ค่อยได้เล่นเนื้อเรื่องแล้วเอ้ยไม่ใช่เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วก็ลืมแล้วว่าตรงไหนบ้างอะ ตรงนี้ก็ห้องน้ำอ๋อเนี่ยห้องน้ำ สะอาดมากเลยเห็นไหม อันนี้พีล็อกโอเคไปเลย ปั๊บเปิดมา ชิ้นส่วนเล็กโอเค อือฮึ ห้องไหนเนี่ยผมก็ลืมแล้ว อันนี้ห้องอะไร มีไม้ด้วย โอเคเนาะ <coughs> ห้องนี้มีอะไร มีตู้มีซ่อม นะครับอุ้ยกระป๋องหล่น มีลิ้นชัก มีตู้โอเคอ่ะปล่อยมาก่อนแล้วกัน ปล่อยก่อนไปโอเคเราไปห้องนี้ป่ะ ใช่ครับเปิดไปเลย เด็กดีช่วยเช็ดตัวให้
Honey, please get her cleaned up and into some dry clothes.
เธอหน่อย
I need to check on the boathouse.
ผ้าแห้ง พ่อต้องไปดูที่โรง เชือด
It's half underwater last I looked.
โรงเรือ ไม่รู้น้ำมันขึ้นมาหรือยัง
Yes, Daddy.
โอเค ก็เขาจะไปดูนี่อะไรวะน้ำมันขึ้นมาหรือยัง นะครับ ว่าไงเด็กน้อย
All right, little girl, let's get you cleaned up.
เอาล่ะเด็ก น้อย มาทำความสะอาดดีกว่า
They're mine now.
พวกเขาเป็นของฉันแล้ว
What?
อะไรนะ เฮ้ย อุ้ย ไปแล้ว มันไปแล้ว เด็กน้อยไปแล้ว นะครับโอเค ดูอ๋อนี่ไงเนี่ยเอาปุ่มมาใส่
Daddy? Is the power out?
พ่อคะ ดับไฟเหรอ
Was there a lightning strike?
ฟ้าผ่างั้นเหรอ เป็นไปได้นะ อาจจะฟ้าผ่าก็เป็นได้นะครับ ฟ้าผ่า มีอะไรไหม ไม่มี ตู้นี้เปิดไม่ได้นะครับเก้าอี้โซฟามีเกมบอร์ด แล้วก็มีอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องนะครับ โอเค รหัสเหรอ รหัสน่าจะ
ทำงานกินคนเดียว
1019ป่ะถ้าจำไม่ผิด อ่ะใช่ด้วย มั่วถูกไอ้น้อง <laughs> มั่วถูกเลยนะครับ ไม่รู้มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ โอเค อ่ะไป ไม่น่าจะมีอะไรละแล้วก็ลงไปเลย ฮึบฮึบฮึบ โอเค เออ ว่าแต่ทางออกอยู่ไหน
ขออนุญาตงีบเลยละกัน
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> ขออภัยเสียงพี่เข้านะครับ โอเค น่าจะไปห้องไหนเนี่ย
ง่วงตรงนี้
ชั้นล่างมั้งน่าชั้นล่าง น่าจะนะ
ตอนเย็นไปนี่
ชั้น
เอ
Where'd that little girl get to?
แต่นั่นไปไหนแล้วเนี่ย หืม
What was that?
อะไรน่ะ เนี่ยชั้นล่างนะ ชั้นล่างมีเสียง อ้าว ลูคัส
Lucas?
ลูคัส เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What happened? Are you okay?
พี่เป็นอะไรป่ะ เสียง อ่านยังอ่านแล้ว ตะเกียง เฮ้ย
What the hell's going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลองมาดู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  เนี่ยมาจากห้องเนี้ย
I know.
รู้แล้วจ้าใช่แล้วด้วยความยินดี
All. Mama, is that you?
แม่นั่นแม่หรือเปล่า โซอี้
Zoe, come look.
มาดูนี่สิ มาดูของขวัญของเธอกัน
Come see Look at all the pretties my little girl is giving.
ดูสิ่งสวยงามที่เด็ก น้อยมอบให้กับ แม่นี่ไง โอ้แม่ โอ้พระเจ้าเฮ้ย
Kiss me, lover!
จุบฉันสิที่รักมันก็เลย เอ้ยไปที่โรงรถ ไปเอาเชือกมาเร็วตอนนี้เลย ไม่ไง โอ้ยออกไปพ้นหน้าแจ็ค เด็กนั่นไปครอบครัวเราแล้วเราไปครอบครัวเธอ ปล่อยคุณนะปล่อยนะคุณเอ้ยอย่าให้ผลต้องใช้ความรุนแรงนะ
Mama?
แม่คะ
What the hell's going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันรู้สึกว่าเริ่มบ้าแล้ว นะ เริ่มจะติดเชื้อแล้วหรือเปล่า
I'm on my way, Daddy.
กำลังไปครับพ่อ เดี๋ยวลุกนั่งทำไมล่ะ ไปเร็วไปเอาเชือกเร็วไปเอาเชือกเร็ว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  เดินช้าโอ้ย พลังใช้ความรุนแรงอยู่ พ่อเชือกมันแล้วพ่อ พ่อเหรอ
Stop it!
อยู่นะ ไม่ต้องห่วงหรอก มันแย่กว่าที่เห็นแล้ว ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะ และแม่ของลูกก็จะพบกับพระเจ้าแล้ว เธออยากให้ฉันทำแบบนี้ไหมล่ะ มีด ฉันต้องแสดงให้เธอเห็นความทุ่มเทแค่ไหน ถ้าอยากให้ทุกคนแสดงความรักต่อเธอ
Daddy!
พ่อ แกคงไม่อยากให้ทำให้เธอผิดหวังใช่ไหมล่ะ และจะทำแบบนั้นทำไม
What are you talking about?
พ่อพูดถึงใครน่ะ อีวี่น้องคนใหม่ไงเล่า ใครคืออีวี่ บอกว่าให้ไปเอาเชือกแกก็ต้องเอาไปเอาเชือกมา ฉันต้องสั่งสอนหน่อยละ
Daddy!
พ่
What is you?
อเป็นอะไรไปอ่ะ ไม่รู้กูไปเอาซ่อมก่อนละ
I gotta find a way out.
ต้องหาออกโอเค โซอี้ เปิดประตูซะ
Get away!
ไปพ้น ซ่อมเร็ว ห้ามใช้เข้าไปเหรอ ไม่รู้ออกแล้ว โอเค ตอนนี้เริ่มบ้าแล้วครับครอบครัวนี้ โอเคไป เฮ้ยอะไรของพ่อเนี่ย ไม่น่าพ่อต้องบ้าไปแล้ว รูปนี้ไปไหนเอ่ย ซองนี้ไปไหน เข้าไปสี ปั๊บ เปิด อ๋ออะไรเนี่ย เซอร์บรัส ใช่ไหมสุนัข ไม่รู้อะไป ปึ๊บ อ่ะเปิดสังกะสี ตึงมาก เอ้ย จะบอกอะไรให้นะไอ้หนูแกต้องเป็นพี่ชายของเธอ มาเร็ว มารับของขวัญจากเธอ เริ่มบ้าแล้วครับ
I gotta get out of here.
ฉันต้องออกจากที่นี่ เฮ้ยโอ้โห แย่ละยังไงวะเนี่ย
You're gonna have a little sister, Zoe.
ลูกจะมีน้องสาวแล้วนะโซอี้ มันเดินกลับมาวะ
Zoe!
ไม่รู้ไปละไปละอยู่เลยไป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 ประตูแล้วโอเค
Zoe.
โซอี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอายายเอ้ยไม่ใช่แม่
I'm so sorry.
แม่ขอโทษนะ
I don't know what's wrong.
แม่ไม่รู้อะ เป็นอะไรไป
Stay away!
ไปพด อย่าแตะเธอนะ
Don't touch her! Don't hurt my family!
อย่าทำอะไรครอบครัวฉัน
I don't understand, Mama.
หนูไม่ เข้าใจแม่เกิดอะไรขึ้นเอา
What's going on? Here! Take it!
รับนี่ไป
Take it!
เอาไป
Oh.
ไปซะ แม่ยังมีสติอยู่
Don't worry, Mama.
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่
I'll go get help.
ผมจะตามคนมาช่วย เมื่อกี้ผมได้เซอร์บรัสมาใช่ไหมเนี่ยหัวเนี่ยเอามาใส่ เลย โอเค ไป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  โอเค ออกมาจาก บ้านแล้ว
This can't be real.
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงเฮ้ยอย่างน้อยก็ยังมีเก้าอี้เวอร์จิลแม่มันใช่ไหมเนี่ย นะครับ โอเค ตอนนี้ในบ้านเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ ก็ มา ไหน อ้าวมีอาเหรอ มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ โอเคมีอา หลอนชะมัด ถึงครอบครัวเบเกอร์ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันแต่ได้โปรดลืมเรื่องของฉันไปทั้งหมดเลยค่ะ ฉันได้มอบหมายให้ขนส่งสินค้าสำคัญบนเรือลำนั้น การมาเกี่ยวกับของฉันกับสินค้าแต่ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับครอบครัวของคุณนะคะปัญหาชีวิตด้วยโปรดอย่าติดต่อตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแค่ทำเป็นว่าไม่เคยพบเห็นกันพอค่ะ และ ในเมื่อคุณช่วยฉันฉันก็ต้องตอบแทนด้วยความแนะนำ นะคะหากคุณเห็นเด็กผู้หญิงอยู่แถวนี้อายุประมาณ10 ปีอย่าเข้าใกล้เธอเด็ดขาดหากเธอคุยกับคุณ ขอให้คุณรีบหนีให้เร็วที่สุดแต่พยายามให้เธอแต่พยายามอย่าให้เธอโกรธก็แล้วกัน หากคุณรู้สึกป่วยขึ้นมากเกรงว่าคุณจะทำร้ายคุณอาจจะเกิดอาการ สุดเกิดขึ้นแล้วมันคือชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายและไม่สามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาลฉันเสียใจจริงค่ะแต่คุณยังมีวิธีหยุดเรื่องนี้ได้นั่นคือเซรุ่มถ้าคุณฉีด หยุดอากา อ่านยากจังวะ
Sister.
พี่คะ ชิบ ชิบ เฮ้ย <laughs> กด X ไปเลยเมื่อกี้หันไปเลย ว่าอ้าวฝันไปเหรอ
I think I fell asleep.
หนูว่าหนูหลับไปแหละ อุ้ยดูซิมี
Well, well, now look who's decided to join us.
คนตื่นมากินข้าวกับเรา ด้วยเหรอ
Wake up and smell shitty coffees, don't
ตื่น มาได้กลิ่นกาแฟห่วยนะโซอี้ ลูคัส
Lucas.
You okay, dear?
ไม่เป็นไรเป็นไรหรือเปล่า
Was a lot of excitement from that storm last night.
เมื่อพายุเมื่อคืน ทำให้วุ่นวาย เยอะ น่าดูเลย
I'm fine.
หนูโอเคค่ะ เมื่อคืนมีฝัน
I had the weirdest dream last night.
แปลกลึกผู้หญิง
There was this little girl.
คนหนึ่ง
Well, now, after breakfast,
วัน วันหลังกินมื้อเช้าเสร็จ ลูคัสกับผมจะไป
Lucas and I are going to have a look around and see if the storm did any damage.
ดูพายุ ทำอะไรสักอย่างที่เสียหายหรือเปล่า พ วกคุณสอง
You two should have a look around the house.
คนควรดูรอบๆบ้านนั้นแบบนี้เอาคิดที่ดีแจ็ค
That's a good idea, Jack. You remember the last tornado?
อย่างเฮลิคอปเตอร์คราวก่อนเรา ก็โชคดีว่า
We thought we were lucky, and the next time it rained, there was a mess for sure.
แล้ว พอพายุฝนตก ต่อไปบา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  สวัสดีค่ะพี่สาว พี่สาว พี่สาว <laughs> พี่สาวที่อะไรวะพี่สาว ดีไม่ jump scare เลยนะไอ้เมื่อกี้ jump scare นะแต่ไม่ค่อยน่ากลัวเลย ตอนนี้ชีวิตธรรมดาของโซอี้กลายเป็นดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด เธอจะต้องใช้เวลาแต่ละวันไปกับการหนีพ้นจากเงื้อมมือของครอบครัวคลั่งของเธอและค้นหาเซรุ่มมีอาพูดถึงในจดหมาย ทุกค่ำคืนทั้งครอบครัวต่างสนุกกับการเค้นฆ่าและร่างกายของเอเวอลินก็เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดโซอี้ ได้พบอีธาน ซึ่งเป็นความหวังเดียวที่ทำให้เธอได้พบเซรุ่มและกว่าจะมาถึงวันนั้นได้ก็ยังอีกนาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญ นี่แหละก็ทำไมถึงครอบครัวเบเกอร์ถึงได้เป็นแบบนี้ก็เพราะเอเวอลินนะครับได้ทำการแพร่เชื้อแล้วก็ในร่างกายก็ทำให้ ถึงจะเป็นแบบนี้ก็ถึงว่าทำไมอีธานมาถึงกับบ้านดูร้าง เมียส่งจดหมายมาก็ให้อีธานมาที่นี่แล้วก็ได้พบครอบครัวเบเกอร์ก็ได้เห็นตามสภาพนะและยิ่งอยู่ประมาณหลังจาก3ปีป่ะมัน3ปีก่อนใช่ไหม3ปีก่อนหรือหลังนี่แหละเอเวอร์ลินสภาพเหี่ยวลงก็เป็นยาย E001 ตามที่เห็นในเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ นะจากการวิเคราะห์ นั่นแหละน่าวิเคราะห์ถูกไหมขออภัยแล้วกัน จบแล้วครับสำหรับวิดีโอที่ถูกแบนก็ หมดแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะตั้งแต่ part 1ถึง part พิเศษนะครับ ก็ขออภัยที่พูดมีคำหยาบพูดผิดพูดเร็วอ่านซับผิดอ่านซับไม่ตรงขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมนะ ก็สำหรับ Happy Birthday Jack กับอีธานมัดไดไม่เล่นละกันนะ ก็จบไปสำหรับ Resident Evil 7 นะครับ ก็ไปติดตามชม Resident Evil 8 Village กันดีกว่า โอเค แล้วเจอใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน